ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel เช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Cat Fantasy มาเนสจะมารีวิวตัวละครอย่างน้อง Scarlett ตัว damage เอ โอ อี เจาะเกราะที่ดีมากๆตัวหนึ่งในเกมเกมนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง TrueMoney Wallet ด้วยนะ มาอยู่ที่หน้าตัวละครของน้อง Scarlett นะแมวน่ารัก น้องเนี่ยเป็นตัวสีฟ้านะครับเป็นตัวสีฟ้าที่เป็นตัว damage หลักหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ damage เอ โอ อี ช่วยคุณได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน skill ของน้องแต่ละ skill กันดีกว่าว่าทำงานยังไงนะ ไปกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับ เราพูดถึง passive ก่อน passive ของน้องก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มค่าเจาะเกราะหรือ Armor Pen ของพันธมิตรทั้งหมดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเจาะเกราะก็คือจากค่าเจาะเกราะก่อนการต่อสู้ ก็ถือว่าเยอะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอคุณอัพดาวเห็นไหมครับ ยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบแปด Increase the Armor Pen Boost Effect สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หก ดาวกันเลยทีเดียว เป็น passive ที่ค่อนข้างดีมากๆ ใช้ได้แบบดีเลย เล่นทีมแบบเล่นใน arena เนี่ยครับ จุดเดือด เล่นกับมินามิ เล่นกับเอ่อจิงชิวนะครับ skill ต่อมาเป็น skill ให้บอกว่าเป็น skill ตีธรรมดานะครับ เป็น skill ตี single target นั่นเอง สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ตาม เอ ที เค ให้กับศัตรูหนึ่งตัว และทำให้ได้รับสถานะนะครับที่เป็น stack ก็คือลดความต้านทานนะครับที่เป็น Endurance อ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่ห้า stack อันนี้ก็จะเป็น skill level แรก แต่ถ้าเป็นเลเวลมากขึ้นเห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาถึงก็สอง stack กันเลยนะครับ ก็ค่อยๆดูแต่ละเลเวลไป แต่ผมจะพูดถึงเลเวลแรก skill ต่อมาครับก็จะเป็น skill damage เอ โอ อี ที่ได้ใช้บ่อยมากทุก content skill นี้ครับ PVP นี่มาถึงเปิดก่อนตายหมดทั้งทีมได้เลยครับ ถ้าคุณท่าทำค่าเจาะเกราะสูง มาดูที่ skill นี้ครับจะเป็นการสร้างความเสียหาย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เป็น Jab Damage อ่าความเสียหายแบบ Jab Damage แก่ศัตรูทั้งหมดก็คือ all enemy นะครับ ก็คือ Jab Damage นะครับเมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายตามค่าเจาะเกราะคูณสองครับผมก็คือ สอง เท่านั่นเองอ่าก็คือเราต้องทำค่าเจาะเกราะให้มันเยอะๆ ก็คือ Armor Pen อยู่นี้ก็จะแรงทำแบบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็ว่าไป ต่อมาครับผมจะเป็น skill Ultimate อู้ท่าไม้ตายครับผม สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีก็คือ เอ ที เค ของเรา เป็นความเสียหายเป็น Jab Damage แก่ศัตรูทั้งหมด เหมือนเดิมเลยครับ เหมือน skill เอ โอ อี เมื่อกี้ก็คือ Jab Damage เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายตามค่าเจาะเกราะแบบคูณสองครับก็คือ สอง เท่านั่นเอง ว้าว แล้วแบบคุณทำดาวไปเรื่อยๆนะเห็นไหมห้าดาว base damage คุณก็จะแบบสูงขึ้นจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เป็น สอง ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เลยครับอยู่ที่ ห้า ดาว ก็ถือว่าเยี่ยม คือแต่ละสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆครับในการเล่น PVP หรือการ PVE ไต่หงไต่หอเนี่ยแต่ตีบอสเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบวือหวามากมาย แต่ถ้าแบบมีบอสมีมอนเยอะๆอ่ะ สกิล เอ โอ อี อันนี้ก็น่าสนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยตัวละครตัวนี้ในเรื่องของสกิล ในส่วนต่อมาผมจะอธิบายเกี่ยวกับสกิลแต่ละดาวของตัวน้อง Scarlett ว่าทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เก่งแค่ไหนรวมถึงเปิดตัวละครน้องในกี่ดาวดีเออมากันที่ หนึ่ง ดาวแรกนะครับ หนึ่ง ดาวแรกก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้คุณจะได้ เอส พี อยู่ที่ สอง หน่วยเออ เอส พี สอง หน่วยไปเลยนะ ก็ถือว่าสามารถทำให้ ulti ของคุณเร็วขึ้น เช่น turn สอง คุณอาจจะได้ ulti เลยจะเป็น turn สามนะครับ อันนี้ก็ได้ ดาวที่สองเนี่ยก็จะ boost ตัวที่เป็น Armor Pen นะครับ ตัวที่เป็น Passive นั่นเองอืมสามดาวก็จะเพิ่ม base damage นะครับของสกิล Ultimate ต่อมาในส่วนสี่ดาวก็จะมีเพิ่มตัวที่เป็น Passive เพิ่มตัวที่เป็น Armor Pen ต่อ แถม สี่ ดาวนะครับ หลังจากใช้ท่าไม้ตายหรือ Ultimate Skill จะเพิ่มค่าเจาะเกราะ Armor Pen นะครับของ unit นี้ก็คือตัวของน้อง Scarlett เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถซ้อนทับได้สูงสุด สอง ครั้ง ก็คือ ยี่สิบคูณสอง เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลย ต่อมาเขาก็จะเป็น ห้า ดาวเนี่ยจะเพิ่มตัวของ Base Damage นะครับที่เป็นสกิล Ultimate แล้วก็ หก ดาวครับโคตรดี หก ดาวจะอยู่บรรทัดตรงนี้นะครับที่จะเพิ่มเข้ามา หก ดาวเนี่ยเมื่อพันธมิตรที่มีคุณสมบัติเป็น blue ก็คือเป็นตัวที่เป็นคอสีฟ้าทุกตัวเลย ฟ้าเข้ามาเวลาใช้สกิลที่เป็นเป้าเดี่ยวอ่าตัวเขาเนี่ยจะลดพลังป้องกันครับก็คือจะเป็น passive ที่แบบใช้กับตัวของมิงหรือจะเป็นตัวสีฟ้าอื่นที่เป็น single target ก็คือจะลด def เป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะสกิลเนี่ยจะจบลงอ่าก็คือ หนึ่ง ดาวก็จะสมมติเราใช้การ์ดหนึ่งดาวใช่ไหมเพื่อเราออกไปโจมตีการ์ดหนึ่งดาวอ่ะจะลด def สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าถ้า สอง ดาวก็ สิบแปด สาม ดาวก็ ยี่สิบ นะครับถามว่าตัวละครตัวนี้ควรจะเปิดกี่ดาว ในมุมมองผมศูนย์ดาวเล่นได้เล่นได้แล้ว หนึ่ง ดาวเนี่ยข้อดีของ หนึ่ง ดาวก็คือคุณเนี่ยจะได้ ulti เร็วขึ้นนะครับ ulti เร็วขึ้นอารมณ์เหมือนมีน้องฝนนะครับเล่นน้องฝน ulti turn สอง turn สามก็ว่าไป หนึ่ง ดาวเนี่ยเล่น พี พี ดีนะครับศูนย์ดาวก็เล่น พี พี ได้เช่นกัน กับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ หก ดาว อันนี้คือแบบเหมาะสำหรับสุลต่านหกดาวเนี่ยเอาไปเล่นกับน้องมิงในอนาคตได้ดีเลย ที่เป็น X สีฟ้านั่นเองคนจะเรียกมิงฟ้าบางคนเรียก X สีฟ้าก็ได้เช่นกัน ด้วยความที่มันเป็นตัวตี Single Target และเป็นตัวตี True Damage อยู่แล้วน้องมิงนะคือเอาไปเล่นกับ Scarlett เนี่ยดีมากนะครับถือว่าสุดยอดในการแจก def ไปรัวๆรัวๆเวลาออกการ์ดนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์น้อง Scarlett เนี่ยว่าใช้เซตไหนละกัน คือด้วยความที่สกิลน้องอ่ะมาคำนวณตามค่าเจาะเกราะนะครับ เราก็ต้องทำเซตเจาะเกราะอยู่แล้วอืมนี่ครับผมใส่ครบเซตเลยอ่ะไปดูแต่ละชิ้นดีกว่า ส่วนมากเนี่ยผมก็จะหาเป็น เอ ที เค กับค่าเจาะเกราะนะคุณก็รีรีหาแต่ละส่วนไปหาค่าเจาะเกราะให้ได้เยอะที่สุด เอ ที เค เจาะเกราะถามว่าคีหาได้ไหมได้ แต่ผมแนะนำว่าอยากหาเจาะเกราะให้มันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่ถ้า หนึ่ง ร้อย ก็ดีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่มันเกินร้อยได้ไหมเกินได้นะครับ เพราะว่ามันเอาไปคำนวณกับ endurance ด้วยไอ้ค่าเจาะเกราะเนี่ยเพราะ endurance มันเกิน หนึ่งร้อย ได้มันทำได้ถึง สองร้อย แล้วคุณทำเจาะเกราะร้อยหนึ่งมันก็เอาไปคำนวณกับ endurance ฝ่ายตรงข้าม เอ ที เค ก็จำเป็นเจาะเกราะก็จำเป็นนะครับแต่ถ้า main stat เลยจริงๆก็คือเจาะเกราะแล้วคุณหาค่าที่ สอง ก็คือ เอ ที เค นะครับเป็น cri rate ได้ไหมมันก็พอได้แต่ผมอยากให้หาที่เป็น full armor pen นะครับแล้วก็มีติด เอ ที เค มานิดหน่อยก็ได้เช่นกันนะครับนี่ เอ ที เค กับค่าเจาะเกราะจริงผมจะรี เอ ที เค ก็ได้แต่ว่าผมอยากได้ เอ ที เค สักประมาณ เก้าพัน ขึ้นไปก็เลยต้องมีติด เอ ที เค ไว้บ้างจากที่ลอง test แล้วได้ลองเล่นดูเดี๋ยวอนาคตนะครับมันจะมีระบบที่เป็น Fairy Land แล้วคุณต้องไปลงดันให้เป็นอาวุธเป็นสีแดงซึ่งอาวุธสีแดงพวกนี้มันจะได้ค่า substat ค่อนข้างเยอะมากนะครับพอคุณปลดปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมี เอ ที เค อ่ะมี เอช พี เวลาคุณรีค่าตรงนี้ถึง ยี่สิบ ครั้ง มันก็จะปลดค่าข้างล่างด้วย เอ ที เค ที่คุณได้มากสุดเลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรีไปนะครับบอกเลยว่า เอ ที เค คุณนี่เป็นหมื่นได้เลยนะถ้าคุณทำดีๆ เพราะบางชิ้นเนี่ยมันก็มีบวก เอ ที เค ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นชิ้นนี้เนี่ยถ้าคุณปลดข้างล่างเนี่ยมันจะได้ เอ ที เค มาอีก ผมตีเลยว่าก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เกินนี้ เอช พี อันนี้เป็น เอช พี เป็นค่าเป็นค่าหลักอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบรีค่าเป็นค่าใหม่นะครับมันคือรีเพื่อได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นอ่าเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเพราะมันถูกล็อกค่าไว้แล้วนะครับถ้าเป็นเซตอุปกรณ์ผมก็แนะนำเป็นเจาะเกราะแต่ถ้าใครไม่มีเจาะเกราะก็ใส่เป็นอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ครับพวก crit damage กับ crit rate นะแต่สุดท้ายเราต้องใช้เจาะเกราะครับอนาคตคุณต้องไปหาเซตเจาะเกราะจากในร้านค้าที่เป็น arena นะครับก็คือ arena real time คุณไป rank สูงๆได้ตั๋วมาแลกเซตเจาะเกราะให้ได้สีทองหกชิ้นแล้วก็มานั่งรีออฟครับผม มันอยู่ที่หน้า costume น้องนะครับ ต้องบอกเลยว่า costume ตอนนี้ของเซิร์ฟนอกเนี่ย global เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สอง ชุด ก็เป็นชุดธรรมดากับชุด ยู อาร์ นะครับ แต่ว่าอนาคตมันจะมีชุดใหม่มาชุดหนึ่งน่ารักมากครับผม MaDeS อยากได้มาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ substat ที่คุณจะได้นะครับ ถ้าเป็นชุด ยู อาร์ เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณตีถึง หกสิบ นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือ เอช พี เอ ที เค Def แล้วได้ค่าเจาะเกราะครับ Armor Pen เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Rate แปดจุดห้า ครับ Receive Healing Up อ่า Shield Grant Up แต่ค่าหลักที่เราใช้เลยก็จะเป็น เอ ที เค Armor Pen อ่ามี Crit Rate มาหน่อยนะครับ เยี่ยมเลย ส่วนชุดที่เป็นชุดธรรมดาตรงนี้นะ ก็จะมีในส่วนของ เอ ที เค สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มี Def มี เอช พี มี Crit Damage อ่ามีค่า luck ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเผื่อเราดวงดีๆใน real time มาถึงได้การ์ดที่เป็นการ์ด Damage เอ โอ อี Level สอง เลยอย่างเงี้ยโอ้โหก็แรงๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น substat คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมนะครับ Stat Overview นี่เลยสิ่งที่คุณจะได้นะ เอ ที เค เจ็ดร้อย กว่า Def เอช พี เจาะเกราะ เก้าจุดห้า Crit Rate แปดจุดห้า Crit Damage สิบจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ยครับ ค่า luck ห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมี costume อันใหม่มาด้วยที่จะเข้าเซิร์ฟนอกเซิร์ฟ Japan ถ้าบวกค่าเจาะเกราะอีกอีกนะ บอกเลยว่าดีมากๆเลย จะทำให้เจาะเกราะของผมเนี่ยไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เราจะมาพูดถึงอาวุธประจำตัวของน้อง Scarlett ว่าบวก stat อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีตีบวกไปถึง สิบหก แหละ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ต้น ก็จะมีบวก damage อ่า skill ด้วยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ อืมแล้วก็มีบวก เอ ที เค บวกนี่ครับเลเวลสามเนี่ยคุณจะได้ Armor Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่ได้ เอ ที เค Def เอช พี เลเวลห้าได้ตัวที่เป็น Passive นะครับไอตัว Passive เนี่ยมันจะบวก Increase Def ให้กับเพื่อนทุกคนที่เป็นสีฟ้า สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ทำไมไม่บวก เอ ที เค เนาะเลเวลหกได้ เอ ที เค Def ครับ แล้วก็ เอช พี เลเวลเจ็ดได้ Crit Damage เลเวลแปดก็ได้ เอ ที เค Def เอช พี เหมือนกันเลเวลเก้าก็เหมือนกันเลเวลสิบก็เพิ่ม damage ของ skill No Defiling นะครับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าว่า แปดบวกแปดเป็น สิบหก พอเลเวลหนึ่งเราได้เลเวลสิบเราได้อีกเลเวลสิบเอ็ดได้ เอ ที เค Def เอช พี เลเวลสิบสองได้เจาะเกราะครับ Armor Pen อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้รวมกับที่ได้ข้างบนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอ ที เค Def เอช พี ครับเลเวลสิบสี่ สามสิบสี่ เหมือนกันเลยเลเวลสิบห้าเพิ่ม Def ให้กับเพื่อนที่เป็นสีฟ้าทุกคนนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็บวกจากข้างบนอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบหกได้ เอ ที เค Def เอช พี สิบเจ็ด ได้ Crit Damage สิบแปด ได้ เอ ที เค Def เอช พี เหมือน สิบเก้า เลย แล้วจบด้วยที่เป็น crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลยี่สิบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของอาวุธประจำตัวกัน เอา นี่ไงถุงมือน้องก็จะแบบเหมือนมีเลือดไหลปะเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับอืมแล้วก็ตรงสร้อยของน้องพอได้แหละพอได้ดูดูความแตกต่างก็พอได้อยู่นะครับสวยเลยสวยเลย มาพูดถึงค่า Substat นะครับที่ต้องทำของน้อง Scarlett ว่า MaDeS เนี่ยทำอะไรบ้างอ่าเริ่มต้นเลยผมอยากให้โฟกัสที่ค่าเจาะเกราะนะครับอยากให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ดี เพราะมันเอาไปคำนวณกับ Endurance ของฝ่ายตรงข้ามด้วย เพราะ Endurance เนี่ยมันสามารถเกิน หนึ่งร้อย ได้ก็คือสุดเลย สองร้อย นะครับผมเห็นชาวต่างชาติทำนะ แล้วก็ เอ ที เค ครับ แปดพัน ขึ้นไปนะฮะได้ เก้าพัน ก็ถือว่าดี อาจจะมีติด crit rate crit damage มาหน่อยก็ได้นะครับสัก crit rate สักประมาณ สี่สิบห้าสิบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมอยากให้โฟกัส Full Armor Pen แล้วมี เอ ที เค เยอะๆนะครับมันจะได้ skill แรงๆ เพราะว่า damage สองเท่าของเขามาจากตัวที่เป็น Armor Pen ก็คือค่าเจาะเกราะนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับให้เลเวลเจ็ดสิบแล้วก็ทำในส่วนของเซตเจาะเกราะให้มันครบหกชิ้นอ่าแล้วก็รีที่เป็น refine อ่าหาค่าเจาะเกราะมาหาค่า เอ ที เค มานะครับตัวละครคุณจะ skill เอ โอ อี ทีเดียวหายหมดได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่จำนวนดาวอีกทีนะครับเพราะจำนวนดาวเนี่ยมันก็แบบช่วยทำให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วยตัวละครตัวนี้ ผมจะมาให้ดู gameplay ของน้อง Scarlett เออหกดาวที่ผมแบบได้ลองเล่นนะครับแล้วก็ได้เล่นตลอดมาเลยเปิดมาเอามาใช้นะคือแรงมากครับผมอ่ะคือผมจะเล่นกับมิโนทาระฝนแล้วก็น้องรินนะครับตัวก็จะประมาณนี้เล่นในหอคอยสีฟ้าให้ดูก่อน ปึ้ง อ่ะ เริ่ม turn มา ก็จะเสกโล่ให้กับทุกคนนะ ใช้น้องลินเสกโล่ครับ แล้วก็ Scarlett นี่ skill เอ โอ อี ไปเลย แต่จริงๆเราก็สามารถใช้ skill หนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มิโนทาระต่อก็ได้ หรือจะเอาแบบ skill หนึ่งของน้องริน อ่ะ Scarlett skill เห็นไหม เป็นแสนนะ gameplay ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ ulti น้องน่ารักมากเลยคุณ เดี๋ยวผมให้ดู ulti น้อง นี่เดี๋ยวผมกดคูณหนึ่งเลย ปึ๊ก อ่า เดี๋ยวเรา คือด้วยความที่น้องลินมันบวกตัวที่เป็น luck ให้กับทุกคนนะ เดี๋ยวเรากดน้องลินก่อน แล้วค่อยกด Scarlett เอาไหม ไม่ดิ เราแปะจอกกอกก่อนก็ได้ ulti น้องลินก่อนให้ดูแต่ละตัว ก็ไปที่ Scarlett มิโนทาระสอง skill น่ารักมากน้องลิน นี่เราคือรีวิว Scarlett หรือน้องลินครับ ต่อไป ulti Scarlett ครับ ดูน้อง เนี่ยเป็นเหมือนโซ่แส้นะ อุ้ยดูดวงตา บึ้ม น่ารักมากน้องเนี่ย ดูดีเลยครับ ชอบความที่น้องเป็นโลลีอะ skill นี้คือแบบต้องมีม้วนตัวบ้างอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปใช้ของฝนบ้างดีกว่า แล้วก็กางโล่ของน้องลินไว้ น้องลินผมจะเวลห้าสิบนะโล่อาจจะไม่ได้หนามาก เพิ่งทำ ulti ฝนไว้ก่อน การเล skill หนึ่ง เออ การน้องลินออกมารัวๆเลยตั้งแต่ ulti ใจเย็นนะน้องติฝนไปอ่าบอส skill มาปักเสกลูกน้องมาแล้วนะ ผมจะให้กัส Scarlett skill บ้าง มิโนทาระ skill ต่อ ฝนไม่มียิงมีแต่ฮิวกลางโล่ไว้หน่อย ชอบท่ากลางโล่ เอ่อเดี๋ยวเอา skill Scarlett ต่อนะครับ แล้วก็มิโนทาระยิงฝนยิวฝนไป เนี่ย PVE ของน้อง Scarlett ก็จะประมาณนี้แหละครับ damage มันก็ช่วยทีมได้อยู่นะ เอ โอ อี แต่อันนี้ไม่ผ่านนะจบช้าไปหน่อย ต่อมาครับผมจะเอาน้อง Scarlett เนี่ยมาตี arena ให้ทุกคนดูนะว่าน้องเนี่ย skill เป็นยังไงแรงแค่ไหน แล้วเริ่มต้น turn เนี่ยในตัวของ bot เนี่ยเขาจะ gen การ์ดออกมาเนี่ย Scarlett จะใช้ skill ไหนก่อนนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพมากขึ้นทีมก็จะประมาณนี้นะครับผมจะเอา Scarlett ไปเล่นกับน้องฝนแล้วก็มีเฟลิเซียครับมีจิงฉีครับหรือจิงชิวนั่นเองน้องจินอ่ะ Scarlett ก็จะเป็นตัว damage เปิดก่อนตัวแรกเลย แล้วการ์ดที่ใช้กับ Scarlett ได้ดีก็คือทิศสีฟ้านะครับเพราะทิศสีฟ้ามีบวก armor pen ให้กับน้องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกดคลิกให้ดูเนี่ยครับบวกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยตัว assist นะเราอย่าลืมทำตัวละครน้องทิศสีฟ้าไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay คร่าวๆสำหรับ Scarlett ใน arena อ่ะเรา ซี พี เยอะกว่าเราเปิดก่อนนะครับมาถึง Scarlett จะใช้การ์ดที่เป็น damage เอ โอ อี ครับบึ้ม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 เนี่ยครับยิ่งคุณทำ เอ ที เค เยอะเจาะเกาะเยอะมันก็จะแรงครับไงแรงไหมคือเรื่องหลังมันจะเป็น meta damage เอ โอ อี อะครับสู้กันเน้นแบบเจาะเกาะบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกสักหนึ่ง fight แล้วกัน Battle อ่ะทีมนี้เขาก็จะไม่มี Scarlett นะครับก็จะใช้เป็นจิงชิลแล้วก็น้องกระต่ายเป็น damage เอ โอ อี เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวแนวเคาน์เตอร์นะครับน้องกระต่ายน้องหมี Scarlett เราเปิดก่อนครับปั๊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 บอ่าก็เกือบตายแล้วนะแล้วแล้วจิงชิวเราก็จะปิดงานครับอืมเรามีตัวปิดงานเรามีตัวเปิดเรามีตัวปิดงานถ้าไม่ตายก็คือเอาน้องฝนยิงต่อ meta ก็จะประมาณนี้ในอนาคตที่เซิร์ฟ ซี จะเจอ global เนี่ยเขาก็จะเล่นประมาณนี้เลยครับแต่ก็จะมีแก้ไขบ้างก็คือเอา Scarlett ไปเล่นกับมินามิอ่าจิงชิวก็เอาเหมาะสำหรับเซิร์ฟ global ที่เป็นเซิร์ฟห้าที่เล่นใหม่แต่ว่าเซิร์ฟหนึ่งถึงสี่เนี่ยที่เขาเปิดมาก่อนเขาจะเล่น Scarlett คู่มินามิเขียว damage เอ โอ อี สองตัวทำ armor pen ทั้งคู่ครับบึ้มบั้ม turn แรกตายหมดเลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูทีมในอนาคตที่ Scarlett จะมีบทบาทนะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลจากเซิร์ฟจีนมาน้องเนี่ยเอาไปเล่นกับมิงก็ได้นะครับหรือเซิร์ฟ Japan ก็ไปหาข้อมูลมาทีมคร่าวๆเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับก็จะเป็นมินามิ Scarlett เอ่อหยุนเฟย เอส อาร์ ครับหยุนเฟย เอส อาร์ นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของน้องชิโร่น้องมิงก็จะอยู่ตรงกลางครับผมตัวซ้ายสุดก็จะเป็นมินามิตัวที่สองก็จะเป็น Scarlett ตัวที่สี่ก็จะเป็นชิโร่ร่างเอ่อ combat mode นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหยุนเฟย เอส อาร์ ตัว buff เอ ที เค buff ที่ damage โคตรดีครับดูครับดูมิงปั่นเวลาปั่นเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแรงมากนะคือ Scarlett มันจะมีบทบาทกับทีมนี้ก็คือหนึ่งถ้าคุณเล่นหกดาว Scarlett หกดาวนะเวลามิงออกไปทำ skill นะครับมิงหรือ X ฟ้าเนี่ยหรือจะเรียก S ฟ้าก็ได้หรือจะเรียกเป็น มิงฟ้าก็ได้เช่นกันนะครับอยู่ที่ว่าเซิร์ฟ ซี เซิร์ฟ global เขาจะเอาร่างไหนเข้าจะเป็นร่างผู้ชายหรือร่างผู้หญิง Scarlett หกดาวเนี่ยเวลามิงออกไปทำ damage นะครับเขาจะแปะในส่วนของลดเกราะอีกฝ่ายด้วยอ่า passive หกดาวนั่นเอง ถ้ามีตัวสีฟ้าออกไปทำการโจมตีที่เป็น single target คือเข้าเงื่อนไขหมดเลย ซึ่งมิงก็อยู่ในนั้นนะครับเราไปเล่นกับมินามิอ่ะมินามิก็มีแปะเปราะบางฮิโร่เขียวร่าง combat หนึ่งก็มีแปะเปราะบางหยุนไป เอส อาร์ มี ulti ที่เป็น buff cri damage มี skill ธรรมดาที่ buff เอ ที เค ได้สอง turn อย่างเงี้ยครับก็คือเอาไปเล่นได้เลย Scarlett อ่ะก็คือ skill หนึ่งก็ช่วยได้เยอะนะครับมีลดค่า endurance อีกฝ่ายแล้วแถมหกดาวเนี่ยโอ้โหก็เล่นกับมิงลดเกราะลดเกราะเรื่อยๆมิงก็ปาดไปต่อให้มิงเป็น true damage ก็จริงการมีลดเกราะก็ถือว่าดีอย่าลืมว่าตัวอื่นก็ต้องทำ damage เช่นชิโร่เช่นมินามิการลดเกราะเนี่ยก็มีประโยชน์กับทีมเรานะครับแล้วมิงเป็นตัวที่เป็น single target แปะลดเกราะเรื่อยๆมินามิก็ทำ damage ช่วยไปเลยในขณะที่ลดเกราะเอออีกฝ่ายโดน debuff ลดเกราะไปชิโร่ก็แบบ skill ทีเป็นแสนนะถ้าอีกฝ่ายโดนลดเกราะหรือโดนแปะเปราะบางครบสิบ stack อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นทีมคร่าวๆในอนาคตที่เขาจะเล่นกันแล้วก็แบบว่าในตัวของน้อง Scarlett เนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในการตีบอสแต่ถ้า PVP มีบทบาทอยู่แล้วครับโคตรเก่งเลย PVE ก็ไต่หอได้นะครับผ่านด่านก็ได้เช่นกันถ้าบอสเนี่ยอนาคตมีหกดาวเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยครับผม สรุปสั้นๆ น้อง Scarlett ควรเปิดไหมนะครับ MaDeS บอกเลยว่าตัวนี้ควรจะเปิดเก็บไว้มากๆ อย่างน้อยศูนย์ดาวหนึ่งดาวได้ใช้งานได้ยาวๆ อยู่ในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่า global เนี่ยตั้งแต่น้อง Scarlett มาทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เล่นได้หลากหลายมาก PVP นี่คือ meta top tier อยู่แล้ว ไปไหนก็เล่นกับมินามิเขียว ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าจะเปิดตัวละครตัวไหนในอนาคตบ้าง MaDeS ก็จะมีคลิปที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำว่าเฮ้ยตัวละครในอนาคตคุณต้องเปิดตัวละครไหน ตัวไหนดาวเยอะสามารถข้ามได้ ตัวไหนเป็นตัว วี พี ที่ต้องปั้นนะครับก็จะมีคลิปก่อนอันนี้ให้ทุกคนไป research กันได้นั่นเองแต่ถ้ามุมมองผม Scarlett กับเม็ดแดงที่คุณจะจ่ายมันคุ้มค่าแน่นอนครับศูนย์ดาวหนึ่งดาว แต่ถ้าคุณเป็นสุลต่านนะคุณเปิดหกดาวนะครับเอาไปเล่นกับมิงในอนาคตได้เลย ทีมคุณก็จะแบบเพิ่ม damage การตีบอสได้มากขึ้นนะครับถ้าคุณ Scarlett หกดาวแล้วไปเล่นกับมิงแต่ถ้าคุณเล่นหนึ่งดาวศูนย์ดาวอ่ะไปเล่น พี วี พี แค่นี้ก็เก่งแล้ว ต่อให้ไม่ใช่หนึ่งดาวศูนย์ดาวมาถึงคุณ skill ที่เป็น เอ โอ อี อีกฝ่ายก็เกือบตายแล้วครับแล้วคุณไปหา damage เอ โอ อี สักตัวหนึ่ง turn หนึ่งก็จบเลย อย่างเช่นฝนหรือจะเป็นจิงชิวหรือจะเป็นมินามิเขียวในอนาคตนะครับแต่ถ้าคุณแบบเอ้ยอยาก ulti turn สองมา turn หนึ่งมันไม่ตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เปิด Scarlett หนึ่งดาวเพราะว่าตอนเริ่ม turn เนี่ยเราจะได้ เอส พี สองหน่วยอ่า turn สองก็มีโอกาส ulti ได้นะครับหรือ turn สามก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะแล้วก็กิจกรรมมันก็มีมาแจกให้เรื่อยๆในส่วนของเพชรแดง แล้วผมคิดว่าไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟซี Scarlett จะเข้าก่อนมิงหรือเปล่า แต่ว่า Scarlett อ่ะมันไม่ได้มีอีเวนต์ไงถ้าเป็นมิงอ่ะมันมีอีเวนต์นะครับมิงฟ้าเนี่ยอาจจะต้องรอดูแต่ถ้ามาเร็วเนี่ยผมมองว่า meta อาจจะเปลี่ยนนะแต่ถ้าแบบอ่าอนาคตค่อยมาให้ทุกคนได้ลองเล่นน้องฝน ได้ลองเล่นโดโรธีกันเยอะๆนะครับตอนนั้นอาจจะแบบเออรู้สึกดีกว่านั้นก็ได้นะครับถ้ามาเร็วก็เปลี่ยน meta เร็วนะประตูมันมาถี่ถูกต้องไหมแต่สำหรับผมสรุปคร่าวๆครับ Scarlett ควรเปิดเก็บไว้ใน ไอ ดี อย่างยิ่งนะครับมากๆเลยได้ใช้แน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครน้อง Scarlett ตัว damage เอ โอ อี สีฟ้าที่จะเข้ามานะครับในอนาคตของเซิร์ฟ ซี แล้วกันแต่เซิร์ฟ Global ก็คือมีให้เล่นแล้วรวมถึงเซิร์ฟ Japan ด้วยนะครับเซิร์ฟจีนอีกก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel นะครับถ้า MaDeS ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับรีวิวตัวละครตัวต่อไปรอดูกันได้เลยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ